มาตินพร้อมฟาดปากแทงเดวิด โดยล่าสุดนั้นแฟรงค์ มาติน คู่ชกชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นไลท์เวทของทางแทงค์ เจอวอนต้า เดวิด ได้ออกมาเปิดเผยถึงความมั่นใจล่าสุดว่าเราเหลืออีก สิบสอง ยก คุณอย่าพลาด อย่าวิ่งไปชนอะไรสักอย่างของผม ถ้าผมทำ คุณทุกคนจะได้เห็นเจอวอนต้า เดวิดโดนน็อก ถ้าแทงเข้ามาและทำท่าบ้าๆ เขาจะต้องโดนผมน็อก แฟรงค์ มาติน บอกกับแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทที่ไม่เคยแพ้ใครอย่างเจอวอนต้า เดวิด แฟรงค์ มาตินเขายังได้กล่าวอีกว่า ผมเตรียมความพร้อมสำหรับไฟต์นี้แล้ว การชกในไฟต์นี้ของผมจะประกอบไปด้วยจิตใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นได้ ผมเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยจิตใจ ผมเตรียมพร้อมสำหรับไฟต์นี้สำหรับการชกของทางแฟรงค์ มาตินกับเจอวอนต้า เดวิด จะมีการชกกันในเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง